นักเลงหัวไม้ ภูมิใจเสนอ
ส่งแม่นางอี้เฟยมา ถ้าอยากได้ ก็ข้ามศพข้าไปก่อน ส่งน้องเฟยมา ถ้าอยากได้ ก็เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของ L-Carnitine ใหม่ Coffee ยี่สิบเอ็ด จาก Nature Gift
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워.